ขั้นตอนการบดวาล์วนะครับเราก็ถอดฝาข้างตรงนี้ออกมาแล้วนะครับฝาเข้าข้าง หลังจากนั้นเราก็ถอด วาล์วออกมานะครับการถอดวาล์วมาเนี่ยเราต้องถอดสปริงก่อนใช่ไหมครับ ถอดสปริงแล้วก็ถอดวาล์วออกมานะครับในวาล์วซิวาล์ว หลังจากนั้นเราก็ เอากากเพชรใส่ไหนกากเพชรครับเอากากเพชรมาใส่ดิ กากเพชรครับกากเพชรอยู่ไหน เอากากเพชรมากากเพชรครับ สาธิตการใส่กากเพชรครับการใส่กากเพชร ใส่กากเพชรครับ โอ้ยไม่ใช่เตะ เอาไอ้นั้น เอา ไม้นะครับ จิ้มลงไปนิดนึงเอาด้านรายละเอียด แตะที่หน้าวาล์ว แตะที่หน้าวาล์วบางๆนะครับบางๆเอาสัก5 จุดพอไม่ใช่รูปอย่างนั้นครับ5 จุด พอแล้วพอแล้วหลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันเครื่องชโลมตรงนี้ครับ น้ำมันเครื่องชโลมก้านวาล์วชโลม ชโลม โอเคแล้วก็ชโลมในรูปลอกวาล์วด้วยครับตรงนี้เราปลอกวาล์ว น้ำมันเครื่องก่อน น้ำมันเครื่องชโลมก่อนครับ ไม่เข้าไปในรูนั่นแหละ รูมันครับรูก้านวาล์วครับโอเค พอ หลังจากนั้นก็ใส่ ลูกกระทุงลิ้นใส่ก้านวาล์วใส่วาล์วลงไปเลยครับ ลูกกระทุงลิ้นเข้าไปข้างล่าง มือดันลูกกระทุงลิ้นครับ มือดัน มือดันไว้แล้วก็ไม้บดวาล์วมาเคาะครับ ไม่มือดันไว้
ยังสิบ่ครับ
อย่างนั้นแหละครับนั่นแหละการบดวาล์วโอเค ไปเรื่อยนะครับให้พยายามให้วาล์วหมุนด้วยให้หัววาล์วหมุน นั่นแหละครับ เมื่อ เราบดวาล์วเสร็จแล้วเราก็ล้างเบนซินนะครับกลุ่มไหนล้างเบนซินแล้วมีไหม กลุ่มไหนล้างเบนซินแล้ว
ผมครับครับ
ถ้าเป็นฝาสูบแบบนี้
รวมไหมครับรวมไหมครับรวมไหมครับ
ฝาวาล์วก็อยู่ที่ฝาสูบ ไม่ใช่เช็คอย่างนั้น
รวมไหมครับรวมไหมครับ
อะไรรั่ว
ลูกสูบครับลูกสูบ
อ๋อไม่เขาไม่เช็คแบบนั้นหรอกอันนี้เขาเช็ควาล์วเอาใส่นั้นครับใส่สปริงวาล์วเข้าไป ใส่สปริงวาล์วเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำมันเบนซินลงไปในช่อง port มันนะครับ
สปริงล่ะ
เพื่อทดสอบ เมื่อเรา บดวาล์วเสร็จแล้วเราก็ใส่สปริงแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นก็เอาเบนซินเทใส่ครับเอาเบนซินมาดูสิ เบนซินมาทดสอบ
หายเหรอไม่ขึ้นเลย
เบนซินอยู่กับเพื่อนเอาเบนซินมา น้ำเบนซินครับ เทใส่แล้วก็ดูที่หัว
ไม่รู้ครับไม่รู้
เทใส่เกือบเต็มล้นแล้วนั่น สังเกตซึมไหมครับ
ซึมครับ
ซึมไหม
ไหลครับ
ถ้าซึมเนี่ยซึมก็แสดงว่าวาล์วรั่วครับบดวาล์วใหม่เห็นไหมซึม ตัวนี้ก็ซึมครับซึมเลย ซึมนะครับ
เปียก
ถ้าซึมก็บดวาล์วใหม่ครับบดวาล์วใหม่